เหตุเกิดเป็นข่าว ดูMAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
คุณผู้ชมจากข่าวตุ๊กตาบาร์บี้เรามาที่คนนี้กันบ้างนะคะสำหรับพิธีกรชื่อดังที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคะสำหรับคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลก่อนหน้านี้คุณผู้ชมค่ะเขาเป็นหนึ่งในพิธีกรของรายการครัวคุณต๋อยนะคะแล้วก็มีการลาออกไปนะคะเนื่องด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ล่าสุดค่ะนักข่าวคนดังคนนี้ค่ะคุณเต่าทีวีพูนี่แหละออกมาโพสต์นะคะเหมือนจะมี moment ประมาณว่ามีลุ้นที่แบบว่าคุณณวัฒน์เนี่ยจะ comeback กลับไปรายการครัวคุณต๋อยหรือเปล่าโอ้ยหน้าแม่เต่าทำไมเรียวจังเลยอะ
เออ
แม่เต่าไม่ได้ใช้แอปนะเราแต่งหน้า
แต่แม่เต่าเป็นคนผิวดีนะ
ผิวดีนะ
เราเคยเจอตัวจริง
ได้ใช้แอปนะผอมมากผอมตลอดอ่ะเปลี่ยนเรื่องแม่เต่าอ่ะแม่เต่ามาโพสเฉยๆนะคะ
อืม เออ เออ
คุณแม่เต่าเนี่ยเขาโพสประมาณว่าแบบ โพสว่ารูปที่ไปแปะไว้ก็คือเป็นรูปหนึ่งในพิธีกรนะคะรายการครัวคุณต๋อยนี่แหละแล้วก็โพสแคปชั่นแบบนี้นะคะบอกว่าเจ้าพ่อนางงาม คุณณวัฒน์อิสระ
อืม
อาจจะกลับไปทำรายการครัวคุณต๋อยอีก
อืม
กล่าวอาจจะกลับไปทำรายการครัวคุณต๋อยอีกนะคะก็มีมาโพสต์แบบนี้นะคะแล้วก็ได้เขียนแคปชั่นบอกว่าเทปแรกเนี่ยอาจจะเป็นพฤหัสนี้หรือเปล่างานนี้มีคำว่าอาจค่ะแม่เต๋าลงคำว่าอาจเรียกว่ามีแนวโน้มข่าวดีหรือเปล่าแฟนๆก็ยังคงต้องจับตารอลุ้นดู
อืม อืม
นะคะอาจจะ comeback หรือเปล่าหรือยังไง
อืม
เพราะแม่เต๋าเขาก็ นึกอยู่ เธอรอดู
เออนะนะลองดูอีกทีนึงอันนี้มันเป็นความเห็นของแม่เต่าไง
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมก็เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึงนะคะจริงๆเหรอ
แต่เขาก็ติดต่ออยู่
หมายถึงน้องเหรอ
ไม่
เขาไม่ได้ติดต่อน้องไปรายการเหรอ <laughs> ไม่มีเลยไม่รู้จักเลยไม่เฉียดเลย
ใช่ โอ๊ย ไม่ถึงเจียนเลย
ไม่เอาสิหนูไม่โวยวายนะคะวันนี้
ไม่ไหว
<laughs> เสียงแหลมเลยนะเราอะ <laughs> คุณผู้ชมค่ะนี่คือเรื่องราวนะคะของรายการโต๊ะข่าวมายาที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะแน่นอนนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะยังจะมีข่าวอีกเยอะเลยแล้วก็มีอีกหลายรายการให้คุณผู้ชมติดตามกันในช่องของเรา
ค่ะ ใช่
Maya Hot News นะคะก็คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้นะคะสดๆกันแบบนี้นะคะหรือว่าทาง Facebook นะคะของ Maya Hot News
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ทาง YouTube ใน YouTube เนี่ยจะดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เราจะตัดเป็นข่าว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 ไปเลยให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับหรืออยากจะรู้เรื่องราวของใครเป็นพิเศษเนี่ยเข้าไปใน
ใช่
YouTube ของเรา
ใช่ค่ะ
Maya Hot News
แต่ใครที่แบบว่าอยากดูเราแบบยาวๆไปก็ติดตามแบบสดๆผ่านไลฟ์ทาง Facebook ก็ได้เพราะว่าเวลาที่มีรายการสดเนี่ยก็จะมีการเอามาไลฟ์ใน
อ๋อ
Facebook นะคะทักทายนะคะกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวก็แอดมินก็จะแจ้งว่าแบบคุณผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไร อยากฟังข่าวใครนะคะแล้วก็หรือว่าจะติชมเข้ามาได้
อืม